เฮ้ยกินช็อกโกแลตเป็นสิวจริงปะ
ไม่รู้
เป็นสิวแล้วบีบสิว บีบหรือไม่บีบดี
ฉันก็บีบนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไซหมูน้อยค่ะ
Toffee MadKitty ค่ะ
ตะกี้ได้ยินเราเมาส์กันเรื่องสิวกันไปแล้วใช่ไหม
เออ ใช่
มีคำถามมากมายที่ทรายเชื่อว่าหลายๆคนก็สงสัยเหมือนเราเนี่ยแหละ
อืม
วันนี้นะคะเราก็เลยมีเว็บไซต์หนึ่งที่เขารวบรวมบทความเกี่ยวกับเรื่องสิวเนี่ยมาฝากกัน แต่ว่าไม่ใช่เว็บไซต์ที่แบบเอาพวก forward mail อะไรพวกนี้มาเขียนนะคะ
ใช่ เพราะว่ามีการวิจัยนะคะ แล้วก็มาจากผู้เชี่ยวชาญแล้วก็คุณหมอด้วยนะ
ก็คือเป็นบทความที่เชื่อถือได้นั่นเองค่ะ ชื่อเว็บไซต์นะคะ www.larocheposay-th.com
/FreeFromAcne ค่ะ
ชื่อยาวมาก
พิมพ์ให้
ตามนี้ขึ้นตามนี้นะคะ พิมพ์ตามแล้วเปิดไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
เข้ามาในเว็บไซต์นะคะ เราก็จะเห็นนี้เลย #FreeFromAcne นะคะ
นั่งเรียงกันขนาดนี้เลื่อนลงมาค่ะ จะเจอบล็อกเกอร์หน้าคุณสองคนค่ะ เรานั่นเองนะคะ แต่ว่าทางซ้ายเนี่ยค่ะ อันนี้คือดรฟิลิปโบเย่นะคะซึ่งเราได้ไปเจอคุณหมอเนี่ยที่
อืม ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส เก่งมากคุยกับคุณหมอฝรั่งเศสมานะคะ
เก๋
ก็คือเราได้ไปคุยกับคุณหมอถามคำถามคุณหมอเกี่ยวกับเรื่องสิวเยอะมากเลย ซึ่งคุณหมอก็ให้คำตอบเรามาหลายอย่าง โดยทาง La Roche-Posay เขาก็จะนำคำถามคำตอบที่เราไปคุยกับคุณหมอเนี่ยนำมาให้ชมกันในคลิปนี้นะคะ แต่พอลงมาด้านล่างเนี่ยก็จะเจอกับนี่เลยยูทูบเบอร์
น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเนอะ เพราะว่าเป็นส่วนใหญ่ก็เป็น beauty นะ beauty blogger กัน
แต่ละคนเป็นตัวแม่ทั้งนั้นสวยทุกคนบอกเลยว่าเจอตัวจริงแล้วก็แต่ละคนนะคะเขาก็จะเนี่ยค่ะมานั่งแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องการดูแลปัญหาสิวต่างๆนะคะ
ตัวแม่ทั้งนั้น
แต่ละประเทศก็จะมีปัญหาที่แบบแตกต่างกันน่ะ
ซึ่งไม่ใช่แค่ประเทศเรานะที่มีความเชื่ออะไรนู่นนี่ ทุกประเทศเขาก็มีกันนะ คือไปแล้วแบบเฮ้ย เปิดโลกมากอะประเทศนู้นเชื่อแบบนี้เชื่อแบบนั้นนะคะ ลองเข้าไปดูดูสนุกดี ตรงนี้น่าสนใจหมู ความจริงเกี่ยวกับปัญหาสิวนี่เลย
นี่คือสิ่งที่เรานั่งถกกันตอนแรกเลย
ใช่
ก็จะมีคำถามเกี่ยวกับสิวต่างๆ ที่เราเคยสงสัยกันแล้วก็ไม่รู้คำตอบมันจริงไหมนะคะ อันนี้ก็น่าสนใจ ยาคุมกำเนิดรักษาสิวได้ไหม อันนี้เชื่อว่าหลายคนก็อยากรู้แหละ ไปซื้อมากินเอง หายบ้างไม่หายบ้าง
นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถแชร์เรื่องสิวของเราเองได้ด้วยนะ
โดยสามารถแชร์แบบพิมพ์ข้อความด้วยแนบรูปเข้าไปด้วยก็ได้นะคะ นี่ไง ซึ่งด้านล่างเขาก็จะขึ้นว่าเรื่องที่เราแชร์เป็นเรื่องยังไงเข้าไปอ่านต่อได้ เราก็จะได้เปิดโลกใหม่ๆเกี่ยวกับสิวอีกแล้วค่ะ
เปิดโลกเปิดโลก
และส่วน part สุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นการแนะนำผลิตภัณฑ์จาก La Roche-Posay นะคะ ที่เหมาะสำหรับคนเป็นสิวโดยเฉพาะเลย
ใช่แต่สามารถใช้กับผู้ที่ระคายเคืองง่ายๆได้ด้วยนะ
เพราะว่าทาง La Roche-Posay นะคะ เขาจะเป็นแบรนด์ที่เรียกว่าเป็นเวชสำอาง
ไม่สำอาง แล้วเราก็ยังได้เข้าไปทะลุทะลวงดูในแลบเขามาแล้วด้วยนะคะ จะบอกว่า
โอ้โห กว่าจะออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ได้แต่ละตัวนะคะ
ใช่
มีการวิจัย มีการทดลองมากมายที่สำคัญก็คือทดลองในผิวคนที่ระคายเคืองแพ้ง่ายจริงๆ
กว่าจะออกมาเป็นหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆแล้วกันเนาะที่เอามาให้ดูวันนี้นะคะ ใครที่เป็นปัญหาสิวหรือสนใจเรื่องสิวเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้เพิ่มเติมนะจ๊ะ
ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ